เพชรยนต์สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่องกระบะกับจ๋านะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ น้องจ๋าพามาชมกระบะเข้าใหม่นะคะ กับ Isuzu D-Max นะคะ 1.9 S Spec Cab ปี 2023 เกียร์ธรรมดา คันนี้รถเพิ่งเข้านะคะ ไมล์ 7,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ใครอยากได้ความสวยความใหม่นะคะ ไม่ควรพลาดเลย ค่าตัวคันนี้นะคะได้กับไมล์ 7,000 นะ รถผ่านการใช้งานไป 2 ปี ค่าตัวเหลือเพียง 459,000 บาทเท่านั้น ใครอยากได้รถคันนี้นะคะ ติดต่อน้องจ๋าเข้ามาด่วน ดูความสวยความเดิมนะคะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตาไฟด้านหน้าเนี่ยใสๆกริบๆอย่างกับตาแมวเลยนะคะท่านผู้ชม ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็เก็บด้านข้างดูความสวยความสดนะ ตัวรถนะคะล้อแม็กอลลอยนะคะแม็กไซแม็กเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อย คือราคานี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องใช้งบดาวนะคะ ถ้าใครอยากซื้อรถกับน้องจ้าจ๋าที่เพชรยนต์คือช่องนี้เนี่ยเป็นช่องสำรองน้องจ้าจ๋านะคะ น้องจ้าจ๋าเพิ่งเปิดช่องใหม่นะคะเผื่อ FC ของน้องจ๋าอาจจะไม่เห็นในช่องเดิมนะคะ เพราะว่าอาจจะปิดการมองเห็นนะ ใครเข้ามาแล้วช่องนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องจ๋าด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งได้เลย น้องจ๋าจะมีการรีวิวรถเข้ามาใหม่แบบนี้ให้ดูทุกวันนะคะท่านผู้ชมเนี่ยไฟสวยทั้งสองฝั่งเลยซ้ายขวานะคะ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเดิมๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลยใหม่กริบนะคะกริบจริง ๆ ลูกค้านะคะ คือน้องจ๋ารีวิวกำลังสดนะทุกคน เหลี่ยมสันกระโปรงเนี่ยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะเนี่ยเหลี่ยมสันกระโปรงสวยๆเดิมๆไม่มีแม้กระทั่งสะเก็ดหินลูกค้าด้วยความใหม่ความกริบนะไมล์ 7,000นะยิ่งภายในยิ่งกริบเลย คือถ้าเป็นรถ test drive เนี่ยยังไม่สวยขนาดนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่คือรถมือสองที่เพชรยนต์ที่เราคัดมาให้แล้วนะคะขนาดรถ test drive ยังไม่ได้สวยขนาดนี้เลย แถมยังพาราคาแพงกว่านี้อีกนะคะแต่คันนี้ใส่แม็กมาให้แล้วนะคะ เปลี่ยนท่อให้เรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมฟรีดาวน์ได้และได้ 16,000มาเอาไปได้เลย ไปป้ายแดงโดนปรับดาวมาหาน้องจ๋ามาเอาคันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ จองได้เลยนะคะตัวรถสวยมากนะคะ ได้ดิสปั๊มสีน้ำเงินนะคะล้อแม็ก6แฉกนะคะ เป็นแม็กเวลตัดดำนะคะเบ้าโช้คนะคะเครื่องยนต์ใสๆกริบๆอยู่เลยนะคะคันนี้ไฟเลี้ยวกระจกไฟเลี้ยวซุ้มล้อนะคะ มาพร้อมกับ Space Cab นะคะ กระจกพับมือแต่ว่าได้ปรับไฟฟ้าค่ะลูกค้านะคะ ส่วน กันสาดก็ติดให้แล้วนะคะ ที่เปิดโครเมียมใส่ให้ ตัวรถดูใหม่ดูกริบมากนะคะท่านผู้ชมคือน้องก็จ๋าในล้วงว้าวเลยคันนี้คือสวยจริงนะคะ ไม่รู้ว่า FC น้องก็จ๋าเนี่ยจะทันหรือเปล่านะคะไอเรื่องคุณภาพเนี่ยนะคะ น้องจ๋ารับประกันและ confirm อยู่แล้วว่ารถของเราเราการันตีเรื่องคุณภาพโครงสร้าง รถไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะก่อนจะเข้าไปดูภายในจ้าจ๋าให้ดูแผงประตูตรงแคบก่อนว่ารถมันไม่เคยแปลงมันไม่เคยชนเนี่ยค่ะตัวน็อตเหลี่ยมสันมันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าใครยังกังวลยังกลัวโดนย้อมแมวขายนะ มาดูรถตัวจริงก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจน้องจ้าจ๋าแค่ผ่านคลิป ถ้าคันนี้ชอบ ถ้าคันนี้ถูกชะตา ถ้าคันนี้ราคามันคุ้มกับคุณภาพกับสิ่งที่ลูกค้าจะได้ลูกค้ารีบโทรหาจ้าจ๋าแล้วจองรถไว้ได้เลยนะคะ นี่ นะคะตัว น็อตนะคะไม่มีแกะไม่มีถอดนะนี่สภาพเดิมถ้าใครยังเกรงใจยังเขินยังอายที่จะโทรหาน้องอาจ๋านะคะบอกเลยตัดข้อนั้นทิ้งไม่ได้เลยน้องอาจ๋าเป็นกันเองมากดูแลเคสเองค่ะเนี่ยทำคลิปรีวิวแบบนี้นะคะลักษณะแบบนี้คือน้องอาจ๋ารีวิวให้ดูคลิปเองเลยนะคะเวลาคุยสากับน้องอาจ๋าก็น้องอาจ๋าดูแลเองนะคะในส่วนของตัวเบาะนะคะเนี่ยเบาะแท้เบาะเดิมเบาะยังไม่มีรอยช้ำเลยแก้มซ้ายแก้มขวาของตัวเบาะยังไม่ล้มเลยทั้งคนค่ะฝั่งคนขับและข้างคนขับนะแล้วก็ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ในส่วนของได้เกียร์6 speed แล้วเรียบร้อยมีกล้องถอยแล้วนะคะลูกค้าคันนี้ได้กล้องถอยแล้วเรียบร้อยนะคะหน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธได้เป็นระบบ touch screen นะคือบางคนเนี่ยเขาไม่ได้อยากได้4ประตูนะถ้าจะเข้าใจนะลูกค้าบางท่านเนี่ยไม่ได้อยากได้4ประตูอยากได้ cab เพราะว่ามันขนของได้เยอะกว่า4ประตูพี่จะเอา cab ไปทำมาหากินพี่ขายของแต่พี่ไม่อยากซื้อป้ายแดงเพราะว่ามันขาดทุนเยอะนะคะมาหามือสองมันได้เหมือนรถป้ายแดงพี่มาเอามือสองดีกว่าต้องมาซื้อกับน้องก็จ๋าเพชรยนต์นะคะน้องจ๋าบอกเลยคุ้มคันนี้คุ้มจริงนะคะดูความใหม่ นะดูความใหม่ของแคสซีนะคะดูตัวล้อแม็กนะคะสภาพเดิมๆนะคะที่เปิดฝาถังน้ำมันก็ใส่โครเมียมมาให้แล้วตัวรถสวยสดมากนะคะแถมยังได้กล้องถอยนะแต่ว่าจากเจ้าของเดิมไม่ได้ติดในส่วนของบันไดมานะคะเอารถกระบะไว้ใช้ทำมาหากินนะต่อยอดผ่อนหมดต่อยอดธุรกิจทำมาค้าขายต่อนะคะซื้อใช้ได้ยาวๆเลยนะซื้อรถมือสองนะลูกค้านะ น้องก็จ๋าขายดีมากเลยนะคะพูดถึงกระบะทุกวันนี้นะคะบางทีลูกค้าทักแคปเข้ามาบางทีไม่ทันนะคะลูกค้าก็ต้องดูเป็นคันอื่นแทนถ้าเห็นคันนี้แล้วถูกชะตาถูกใจแล้วฮะว่าสวยนะขายรถมือสองไม่ใช่ว่าจะขายรถราคาที่แบบถูกมากไปหรือว่าสภาพมันไม่สวยไม่ใช่นะคะเราขายรถมือสองเกรด A นะคะแล้วเป็นขายรถมือสองเกรด A เกรดเดียวเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมต้องเข้าใจเนาะจ๋าด้วยนะ ดู liner นะคะนี่ liner นะคะแทบจะไม่มีการบรรทุกเลยน้องก็จ๋างงมากนะคะคือรถ test drive ยังไม่สดไม่สวยขนาดนี้เลยนะเนี่ยรอยเม็ดอาร์คนะคะตัวน็อตเนี่ยนะคะสภาพเดิมสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะทุกคน นะคะบานพับฝาท้ายอยู่สภาพเดิมท่อเก็บสายไฟไม่ชำรุดไม่พังนะคะน็อตยึดโคมไฟน็อตยึดต่างๆนะคะรอยเม็ดองเม็ดอาร์คสภาพเดิมสวยทั้งหมด รีบคว้าเลยค่ะนะคะถ้าอยากได้รถสวยๆนะคะทางบริษัทเพชรยนต์เราคัดสรรให้บริษัทอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย68ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะบริษัทเปิดทำการทุกวันค่ะท่านผู้ชมนะคะมาเอารถสวยๆกับน้องจ๋าได้เลยนะคะล้อแม็กสวยล้อแม็กเดิมนะคะแม็กนะคะได้สกรู6รูนะคะแคสซีแท้แคสซีเดิมสภาพเดิมๆสวยๆนะคะท่านผู้ชมกันศาสตร์ติดให้แล้วลูกค้าคันนี้จบครบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมภาษีพรบครบนะคะมีเล่มเรียบร้อยนะคะดูความใหม่ลูกค้าโอ้โห คุ้มนะ 459,000 ลูกค้าได้กระบะทำกินนะคะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่หรือจะซื้อไปใช้ในครอบครัวก็ได้นะคันนี้ เนี่ยเบาะสวยๆนะ นี่ซื้อรถมือสองยังไงให้ซื้อได้เหมือนป้ายแดงนะคะลองมาหาน้องกระจ๋าเพชรยนต์เนี่ยก้านพวงมาลัยนะคะแทบจะไม่มีรอยขับเลยท่านผู้ชมคือรถ test drive บางทีเป็นหมื่นโลก็มีนะ Apple CarPlay มีแล้วเรียบร้อยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะที่บังแดดนะคะยังไม่เอาออกเลยนะเห็นไหม นะคะ headroom สวยขาวสะอาดกลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยกลิ่นอีซูป้ายแดงยังอยู่อยู่เลยนะคะทุกคนนะคะน็อตสวยๆแบบนี้เดิมๆคุ้มค่ะคันนี้ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ 1.9 Spec Cab นะคะ ตัวรถสวยเดิม เดี๋ยวน้องจ๋าพาไปดูเครื่องยนต์นะคะ ไมล์ 7,000 โล คือเครื่องยนต์นี่กริบมากนะคะน้องจ๋าขอบอกก่อน ใครเข้ามาเห็นคลิปน้องจ๋าหรือว่าเพิ่งมารู้จักน้องจ๋าเพชรยนต์นะ กดติดตามไว้ อยากรู้จักน้องจ้าจ๋าเยอะกว่านี้นะ กดติดตามไว้บอกเลยว่าน้องจ๋าจะเสิร์ฟกระบะให้จุกๆฉ่ำๆเลยนะคะ และแต่ละคันเนี่ย <laughs> ก็ขายดีซะเหลือเกินนะคะ ลูกค้านะ เราขายไปนะคะ เราซื้อมาขายไปนะคะ รับเข้ามาขายออกก็เติมเข้าตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นรถของเราจะไม่มีค้างสต็อกนะคะ ทุกคนนะเดี๋ยวไปชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะ ค่ะนะคะ มาชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์นะคะ ใหม่ไหมคะท่านผู้ชมนะคะแต่บอกไว้ก่อนนะท่อเนี่ยนะคะเขาก็เปลี่ยนไว้ให้แล้ว ลูกค้าก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ทำเพิ่มเนาะคือส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ชอบรถ Isuzu D-Max ส่วนใหญ่เขาก็เอาไปทำเพิ่มอยู่แล้ว โดยเฉพาะแม็กเนี่ย นะคะต้องเปลี่ยนแน่นอน พอเปลี่ยนปุ๊บเท่ขึ้นมาทันที แต่คันนี้แม็กก็ไม่ต้องเปลี่ยนเอง ท่อเสียใส่ท่อสูตรมาให้เรียบร้อยไม่ต้องไปทำเองเสียงเพราะๆแต่ว่าเดซิเบลยังอยู่ในกฎหมายกำหนดไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าทำไมถึงจะจ๋าถึง มั่นใจขนาดนั้น เพราะว่าถ้ามันยังไม่อยู่ในกฎหมายกำหนดเนาะจากตรวจรถไม่ผ่านเนาะจ๋าก็ไม่สามารถขายให้ลูกค้าได้นะคะ น็อตแขนซ้ายแขนขวานะคะ เดิมนะคะ ทั้งหมดเลย นะคะ แล้วก็น็อตฝากระโปรงไม่มีถอดไม่มีขยับด้วยจะจ๋าให้ดู รถปี 23 นะคะทุกคนนะรถปี 23 นะฉนวนกันความร้อนเดิมนะคะนี่กิ๊บล็อกต่างๆ อยู่ครบหมดทุกจุดทุกมุม สวยมากนะคะ เอาไปใช้งานได้เลยนะคะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะเล่มไม่ชำรุดสูญหายเครื่องยนต์ใสๆ 7,000 โลลูกค้า เครื่องยนต์ 7,000 กิโลเมตรนี่ แผ่นเพจอยู่จุดเดิม นะคะแบตเตอรี่เดิม นะคะนี่น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะน็อตฝากระโปรงสวยสดนะคะท่านผู้ชมนี่เครื่องยนต์สวยสดเดิมทั้งหมดเลยนะคะสนใจติดต่อน้องอาจ๋าเข้ามานะคะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะมาหาน้องจ้าจ๋าที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะต่างจังหวัดก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทั่วประเทศนะคะคันนี้คนจะซื้อคนเดียวได้น้องจ๋าขอคนรายได้ขั้นต่ำ 16,000 บาทนะคะมาเอารถสวยๆเดิมๆคุณภาพดีๆไปไว้ใช้งานรับรองไม่มีผิดหวังนะคะสำหรับวันนี้น้องจ้าจ๋าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ